ข้อ 2 เศษ 7 ส่วน 24 บวก เศษ 7 ส่วน 8 เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ บรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มา เศษ 7 ส่วน 24 บวก เศษ 7 ส่วน 8 เป็นการบวกเศษส่วน ตัวส่วนเป็น 24 ตัวส่วนเป็น 8 ตัวส่วนไม่เท่ากันยังทำการบวกไม่ได้ ต้องทำส่วนให้เท่ากัน เราจะทำ 8 ให้เป็น 24 ดังนั้นเศษส่วนทางด้านหน้าเหมือนเดิมไว้ก่อนค่ะ เท่ากับเศษ 7 ส่วน 24 บวกวงเล็บเปิด เศษ 7 ส่วน 8 8 คูณอะไร จะได้ 24 8 คูณ 3 เป็น 24 นำ 3 คูณตัวส่วน ก็ต้องนำจำนวนเดียวกันไปคูณตัวเศษ ก็ต้องนำ 3 ไปคูณตัวเศษ คูณด้วยเศษ 3 ส่วน 3 วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อน จำนวนทางด้านหน้าคงไว้ เท่ากับเศษ 7 ส่วน 24 บวกตัวส่วน 8 คูณ 3 เป็น 24 7 คูณ 3 เป็น 21 เป็นการบวกเศษส่วนตัวส่วนเป็น 24 ตัวส่วนเป็น 24 ส่วนเท่ากันแล้วทำการบวกได้ ส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว เท่ากับส่วน 24 นำ 7 บวก 21 21 ไว้ในใจ 7 กลางออกมา นับรวมกัน 21 แล้ว 22 23 24 25 26 27 28 ได้เศษ 28 ส่วน 4 เราจะทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ เราจะนำ 4 มาหาร 4 คูณอะไรจะได้ 28 4 คูณ 7 เป็น 28 นำ 4 มาหาร 24 4 คูณอะไรจะได้ 24 4 คูณ 6 เป็น 24 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เศษ 7 ส่วน 6 ตัวเศษเป็น 7 ตัวส่วนเป็น 6 อยู่ในรูปของเศษเกิน ไม่นิยมตอบ เราต้องทำให้เป็นจำนวนคละ ตัวส่วนคงเดิมไว้ ส่วน 6 6 คูณอะไรไม่เกิน 7 6 คูณ 1 เป็น 6 6 แล้วนับให้ถึง 7 6 แล้ว 7 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 เป็นเศษ เศษ 7 ส่วน 6 เขียนในรูปจำนวนคละได้ 1 เศษ 1 ส่วน 6 ในการตอบเราจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หรือจำนวนคละไม่นิยมตอบในรูปเศษเกินนะคะ ข้อ 2 เศษ 7 ส่วน 24 บวกเศษ 7 ส่วน 8 ตอบ 1 เศษ 1 ส่วน 6 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.